การสร้างประเทศให้ก้าวหน้าไป ก็ขอขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะเจ้า แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเจ้าต่อสู้ต่อไป
ปรบมือดังๆครับคุณฟองจันทร์สุขเสน่ห์สาวเมืองแพร่ครับ ยินดีนะครับ นี่คือคนไทยนะครับนี่คือคนไทยอย่างแท้จริงขอบคุณนะครับ ครับเอาละครับ จากประชาชนแล้วนะครับก็พบกับอีกคนหนึ่งที่เป็นนักต่อสู้
ให้พี่น้องฟังก่อนนะครับว่า ผมไม่ได้รู้จักคุณยิ่งลักษณ์เป็นการส่วนตัว แต่เมื่อสามปีก่อน ในขณะที่ ชาวเสื้อแดงมาชุมนุมปิดสี่แยกราชประสงค์ ในช่วงจังหวะ ผมก็หันไปตอบว่า ผมมา ปรึกษากับท่านนายกยิ่งลักษณ์เรื่องอะไร อันนั้นมันเรื่องระหว่างผมกับท่านนายกยิ่งลักษณ์ไม่ใช่เรื่องของมึง สุดท้ายสุรนันท์ก็บอกว่า ถ้าอย่างนั้น รอเดี๋ยว ท่านนายก ยุ่งอยู่ติดประชุม